ครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับอีกสักครู่เราจะไปสัมภาษณ์คุณเบญจมามาอินนะครับผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก่อนหน้านั้นครับเรามาไล่ดูในส่วนของกราฟสำคัญกันก่อนนะครับว่าตัวของดัชนีดาวโจนส์อุตสาหกรรมนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อคืนนี้นี่ครับก็เป็นภาพในส่วนของการ ดูนะครับในเชิงเทคนิคครับท่านทั้งหลายตัวของนักวิเคราะห์นะครับใน Wall Street นั้นก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการประเมินดูครับว่าตอนนี้ความรู้สึกนึกคิดของกรรมการของเฟดนะครับท่านทั้งหลายลองสังเกตภาพดูก็จะพบว่าตัวของกรรมการของเฟดหลายท่านนั้นยังไม่ได้มีการออกมาให้คอมเมนต์พิเศษใดๆนะครับเกี่ยวกับในส่วนของการประชุมที่เกิดขึ้นใน1วันเอาละครับสายเข้ามาพร้อมแล้วนะครับจากคุณเบญจมามาอินนะครับผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณบุรกิจค่ะ
อยากให้ช่วยสรุปประเด็นสักนิดหนึ่งครับว่าเมื่อคืนนี้สถานการณ์ด้านทองคำนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
เมื่อคืนนี้นะคะราคาทองคำก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนิดหน่อยค่ะไม่ถึง5เหรียญนะคะโดยที่ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบประมาณ 1,310 ถึง 1,328 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะก็ถือว่าแกว่งตัวในกรอบแคบส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่นักลงทุนชะลอการซื้อขายนะคะก่อนที่ในช่วงปลายสัปดาห์จะมีกำหนดการประชุมทั้งของเฟดแล้วก็ BOJ นะคะก็คือธนาคารกลางสหรัฐรวมถึงธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะซึ่งสองแห่งนี้ก็คาดว่าเป็นข่าวสำคัญที่อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวผันผวนรุนแรงในช่วงวันพฤหัสต่อเนื่องถึงวันศุกร์ได้เช่นกันค่ะดังนั้นจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำแกว่งตัวค่อนข้างแคบมากเลยค่ะคุณบุรกิจ
ครับ นอกเหนือจากนั้นครับตัวของ การประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐแล้วเห็นว่าเช้าวันนี้ตัวของความเปลี่ยนแปลงของค่าเงินตราโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าเงินบาทของบ้านเราก็เริ่มที่จะมีแรงสั่นไหวออกมาตรงนี้ทาง YLG ประเมินอย่างไรบ้างครับ
วันนี้เรามองว่าค่าเงินบาทน่าจะแกว่งตัวในกรอบบริเวณ 34.90 ถึง 35.05 บาทต่อดอลลาร์นะคะก็เรียกได้ว่ายังเคลื่อนไหวเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตัวของสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาคนะคะแล้วก็การเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเองเนี่ยอยากให้ติดตามตัวการเคลื่อนไหวของสกุลเงินเยนรวมถึง ตัวตลาดหุ้นเองนะคะก็จะเป็นตัวชี้นำอันหนึ่งสำหรับค่าเงินบาทของบ้านเราเมื่อวานนี้เนี่ยนักลงทุนต่างชาติกลับมาขายสุทธิในตราสารหนี้นะคะแต่ว่าค่าเงินบาทถูกพยุงด้วยแรงซื้อในตลาดหุ้นเป็นหลักแล้วก็ตามการเหวี่ยงตัวของค่าเงินบาทในระยะนี้ก็เรียกได้ว่าแกว่งตัวค่อนข้างแคบเหมือนกันค่ะคุณธุรกิจคะเพราะว่าการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทในระยะนี้ก็รอข่าวสำคัญวันพรุ่งนี้รวมถึงวันศุกร์เช่นกันค่ะ
ครับ ครับนอกเหนือจากนั้นครับตัวของกรอบความเคลื่อนไหวของสัปดาห์นี้ค่าเงินบาทจะมีความผันผวนอย่างไรบ้างในสายตาของบริษัท YLG ครับ
เราคาดว่านะคะค่าเงินบาทในช่วงสัปดาห์เมื่อสักครู่เบนบอกในช่วงของวันนี้นะคะแต่บาทในช่วงสัปดาห์น่าจะเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ
ครับ
34.80 ถึง 35.10 บาทต่อดอลลาร์ค่ะโดยที่ผลการประชุม BOJ นะคะน่าจะเป็นปัจจัยชี้นำสำคัญค่ะว่าค่าเงินบาทจะมีโอกาสอ่อนค่าทะลุกรอบ 35.10 หรืออาจจะทะลุกรอบ 34.80 บาทต่อดอลลาร์หรือไม่นะคะดังนั้นเนี่ยวันศุกร์นักลงทุนทองคำในประเทศอาจจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดสำหรับการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทค่ะ
ครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณเบญจมาครับตัวของในช่วงเวลานี้ตัวของความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของราคาน้ำมันที่ปรับตัวย่อลงมาเรื่อยๆทำไมมันถึงไม่เป็นปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่อตัวของตลาดทองคำบ้างครับ
จะเห็นได้ว่าราคาของน้ำมันนะคะไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับค่าเงินตัวราคาทองคำสักเท่าไหร่ในระยะนี้นะคะเพราะว่าตลาดทองคำเองเนี่ยอ่อนไหวกับข่าวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่อนข้างมากรวมถึงการเคลื่อนไหวของเยนแล้วก็ดอลลาร์เองก็ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำค่อนข้างมากเช่นกันค่ะแต่การเคลื่อนไหวของตัวราคาน้ำมันเองเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อตัวตลาดหุ้นเป็นหลักนะคะแล้วค่อยมากระทบต่อราคาตัวของตัวของตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ตัวน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงค่ะก็กดดันให้ดาวโจนส์เมื่อวานก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำมากนักค่ะเนื่องจากตลาดทองคำเองเนี่ยยังรอข่าวพฤหัสกับศุกร์มากกว่านะคะอย่างไรก็ตามค่ะการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันเองอยากให้จับตาดูในระยะต่อๆไปค่ะถ้าหากว่าราคาน้ำมันปรับตัวลงแรงมากกว่านี้นะคะจนเป็นผลทำให้ตัวสินทรัพย์เสี่ยงตลาดหุ้นปรับตัวลงแรงน่าจะมีแรงหนุนเข้ามาในตลาดทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นกันค่ะคุณวรกิจ
ครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณเบญจมาครับทาง YLG ประเมินกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไรบ้างครับในขณะที่การประชุมของเฟดยังไม่เสร็จสิ้นครับ
เรามองนะคะว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำวันพฤหัสรวมถึงวันศุกร์น่าจะทำให้ทองคำ break out กรอบ 1,310 ถึง 1,328 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าผลการประชุมจะเป็นอย่างไรการคาดการณ์ผลการประชุมของเฟดนะคะตลาดส่วนใหญ่มองแน่นอนค่ะว่าเฟดน่าจะยังชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ก็คือคงนโยบายทางการเงินเอาไว้นะคะแต่สิ่งที่เราจะต้องจับตาก็คือแถลงการหลังการประชุมค่ะซึ่งแถลงการหลังการประชุมเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นราวๆตีหนึ่งของคืนนี้นะคะซึ่งคำพูดหรือไม่ก็แถลงการหลังการประชุมถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตามองเพราะว่าอาจจะมีสัญญาณบ่งชี้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่ะเนื่องจากตอนนี้นะคะ ตลาดกำลังคาดการณ์ค่ะว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงเดือนกันยาถึงประมาณธันวาหรือไม่นะคะซึ่งแถลงการหลังการประชุมน่าจะบ่งชี้ช่วงระยะเวลาดังกล่าวซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำค่ะอีกปัจจัยหนึ่งค่ะเรื่องของ BOJ เองค่ะคราวนี้ตลาดค่อนข้างคาดการณ์ค่ะว่า BOJ น่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งอยากให้จับตาดูมาตรการดังกล่าวค่ะถ้าหากว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของ BOJ เนี่ยมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์อาจจะส่งผลทำให้ตัวค่าเงินเยนอ่อนค่าลงไปมากกว่านี้นะคะซึ่งจะทำให้ตัวดอลลาร์เยนแข็งค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากว่าตัว BOJ เองคงมาตรการทางการเงินก็คือไม่กระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะรวมถึงอาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในด้วยวิธีการที่น้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นผลทำให้เยนกลับมาแข็งค่าดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็ส่งผลบวกกับราคาทองคำได้เช่นกันค่ะอย่างไรก็ตามค่ะแนะนำเลยนะคะว่าพฤหัสถึงศุกร์นี้ ราคาทองคำน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างมากค่ะอยากให้นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยอยากให้ลดสถานะแล้วก็ชะลอการลงทุนไปก่อนเพื่อรอการ breakout กรอบใดกรอบหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้นะคะอยากให้จับตากรอบดังนี้ค่ะดูแนวรับแรกบริเวณ 1,310 ถึง 1,300 ถ้วนๆ US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะถ้าหากว่าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาไม่หลุด 1,310 ก็อาจจะเสี่ยงซื้อได้ค่ะแนะนำให้ตั้ง stop loss บริเวณ 1,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์ถ้าหากว่าราคาทองคำหลุดต่ำกว่า 1,300 แนะนำตัดขาดทุนแล้วก็ชะลอการเข้าซื้อรอดูการปรับฐานต่อเนื่องนะคะอย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากว่าราคาทองคำปรับตัวขึ้นค่ะปรับตัวขึ้นกรอบสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ 1,354 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะถ้าหากว่าราคาทองคำปรับตัวขึ้นแล้วก็ไม่ผ่านบริเวณดังกล่าวก็แนะนำขายทองคำที่อยู่ในมือออกไปค่ะแล้วก็คำนึงถึงความเสี่ยงจากผลการประชุมก่อนการตัดสินใจลงทุนในช่วงระยะนี้ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ